สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นมีด ชุบแข็ง เป็นมีดใบข้าวนะครับ ยาวครับ ยาว 12 นิ้วพอดีนะครับ ครับ 1 ฟุตครับ ด้ามจะยาว 6 นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างของ 2 นิ้วพอดีครับ หลังเราจะทำแบบนี้นะครับ ฟันแบบใบเลื่อยนะครับ ฟันเลื่อยนะครับ ใบข้าวแหลมนะครับ ปอกสแตนเลสนะครับ ด้ามไม้ประดู่รมดำ ครับ พกพาไป ท่องเที่ยวนะครับ เดินป่าตั้งแคมป์นะครับ ผมครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เรามี ฝักท่อ PVC ผูกเชือกให้นะครับ รัดเข็มขัดนะครับ ทิ้งใส่รถไปใส่เป้ไปได้นะครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้ครับ คมยาว 1 ฟุต สันจะหนา 4 มิลนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้วพอดี ครับ มีฝักให้เรียบร้อยครับ ถือง่ายพกง่ายครับ สนใจโทรมาได้นะครับ ขอบคุณครับ